สวัสดีครับ สวัสดี FC ของหวยลาวพัฒนาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ด TSK นะครับ กับการคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันจันทร์ที่ 3 เดือน 3 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวนะครับ หลังจากที่พักไปนานนะครับ แอดก็ทำสูตรไว้ดูอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าสักทีเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็คิดว่าสูตรนี้มันน่าจะเดินต่อนะครับ ก็เลยลองทำสูตรลงให้ FC ได้ดูได้พิจารณากันนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ แอดไม่ทราบล่วงหน้านะครับ ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับสำหรับสถิติของสูตรนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้ว 4 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 5 นะครับ จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับ เป็นวิธีคิดง่าย ๆนะครับ ก็นำเลขวัน 6 ตัวมาตั้งนะครับ 4 1 9 6 8 1 นะครับ แอดก็จะย้อนให้ชมตั้งแต่งวดแรกที่เริ่มเข้านะครับ เป็นงวดวันพุธที่ 19 นะครับ เดือน 2 2568 นะครับ ผลรางวัลออก 4 1 9 6 8 1 นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ให้เรานำเลข 4 เลข 4 คงที่นะครับ ให้บวกตำแหน่งหลักร้อยนะครับ เป็นเลข 6 ตรงนี้นะครับ4บวก6เท่ากับ 10 นะครับ ได้เลข 0 นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 1 เราจะได้เลขเด่นมา 2 ตัวนะครับ 0 และ 1 จากนั้นนะครับให้นำหลักพันบวกหลักร้อยนะครับ9บวก6ได้ 15 นะครับ ได้เลข 5 เมื่อได้เลข 5 มาแล้วให้บวก 2 แต้มนะครับ ได้ 7 จากนั้น 7 ให้บวก 3 แต้มนะครับ ได้ 10 ได้เลข 0 นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 496705 นะครับ เราจะได้ชุด 05 นะครับ ก็จะเข้า 05 2 ตัวบนนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับ เลข 4 คงที่นะครับ บวกตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลข 7 ตรงนี้นะครับ4บวก7ได้ 11 ได้เลข 1นะเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 2 นะครับ จากนั้นหลักพันบวกหลักร้อยนะครับ6บวก7ได้ 13 ได้เลข 3 จากนั้น 3 ให้บวก 2 แต้มได้ 5 แล้ว 5 ให้บวก 3 แต้มได้ 8 นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 994528 นะครับเราก็จะได้ชุดนี้นะครับ 28 ก็จะเข้า 2 8 2 ตัวบนนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับเลข 4 คงที่นะครับบวกตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลข 5 นะครับ4บวก5เท่ากับ9นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น 0จากนั้นหลักพันบวกหลักร้อยนะครับ4บวก5ได้9นะครับ เมื่อได้9แล้วบวก2แต้มได้1แล้ว1บวก3แต้มได้เลข4และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก24 89 94เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ94ก็จะได้ชุด94 2ตัวบนนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับเลข4คงที่นะครับ บวกตำแหน่งหลักร้อยเลข9 4บวก9ได้13ได้เลข3นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข4จากนั้นหลักพันบวกหลักร้อย8บวก9ได้17ได้เลข7บวก2แต้มได้9แล้ว9บวก3แต้มได้เลข2ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก60 24 39นะครับ เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ39ก็จะเข้า3 9 2ตัวบนนะครับ ทั้ง4งวด มา2ตัวบนนะครับ05เข้า2ตัวบน28เข้า2ตัวบน94ก็เข้า2ตัวบน39ก็เข้า2ตัวบนตรงๆนะครับ4งวดแล้วนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับเลข4คงที่นะครับบวกตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลข4นะครับ4บวก4เท่ากับ8นะครับนับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น9นะครับ จากนั้นหลักพันบวกหลักร้อย2บวก4ได้6 6บวก2แต้มได้8และ8บวก3แต้มได้เลข1นะครับ เราก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ8และ9นี้นะครับจะมาตำแหน่งหลัก10อีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแล้วก็ เลขเด่นอีก3ตัว6 8 1นะครับจะมาตำแหน่งหลักหน่วยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เมื่อจับคู่ชุดนะครับก็จะได้6ชุดนะครับ 86 88 แล้วก็ 81 นะครับ แล้วก็ 96 98 แล้วก็ 91 นะครับ ประจำงวดวันที่ 3 นะครับ เดือน 3 นะครับ 2568 นะครับ ให้เน้นบนนะครับ เน้นบน กันล่าง ไปกลับด้วยนะครับ จำนวนวันที่ 3 นะครับแอดก็จะเน้นให้ชุดนี้เลยนะครับ 86 และก็ 96 นะครับ เป็น 2 ชุดเน้น 2 ชุดเจาะนะครับ 8696 ประจำงวดวันที่ 3 เดือน 3 2568 นะครับ เน้นบน กันล่างไปกลับนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับแอดก็ไม่ทราบนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ